ครับผมต้นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซเลริโอตัวท็อปนะครับ ราคาอยู่ที่ 437,000 บาทนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างตัวนี้ ตัวเซเลริโอเนี่ยตัวท็อปตัวนี้นะครับ จะมีแม็กเป็นแม็กอัลลอยมาให้นะของเซเลริโอ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 14 ครับผม มาดูด้านในกันครับ ดูด้านในเลยครับ ตัวนี้จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับ จอจะเป็นจอวิทยุเนาะ ตัวนี้ครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในค่อนข้างกว้างครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ ดูข้างหลังกัน ข้างหลังตัวนี้ตัวท็อป สามารถพับเบาะได้ 60-40 นะครับ พับแยกได้อย่างนี้เลย นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ พับแยกได้ ภายในค่อนข้างกว้างครับ ตัวเซเลริโอตัวเนี้ยจะมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นยางอะไหล่แถมมาให้ครับ ครับผม ตัวนี้จะมีผมแถมคิ้วกันสาดให้ด้วยครับสำหรับลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ 84 งวดเนาะใช้เงินออกรถแค่ 2,500 บาทครับ สำหรับตัวรองท็อปเนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ 5,700 บาทครับ แล้วก็เซเลริโอเนี่ยจะมีตัวเกียร์ธรรมดาด้วยเนาะ ผ่อนอยู่ที่ 4,600 บาทครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ เซเลริโอนะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาถามผมได้ที่เบอร์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจบคลิปไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ